สวัสดีครับผมอยู่กับผมโอเอนะครับผมก็อยู่กันในส่วนของ Grand Champion League ครับผมในรอบคัดเลือกนะครับ ก็ในคลิปนี้ก่อนที่จะเริ่มเนี่ยอ่าก็ต้องขอกล่าวเหตุผลอย่างแรกก่อนเลยแล้วกันนะผมก็คือว่าอ่ารอบที่แล้วเนี่ยแชมเปี้ยนลีกซีขี้ผึ้งซีซั่นที่สิบเนี่ยทำไมผมไม่เล่นนะผมก็เหตุผลหลักๆเลยก็คือความขี้เกียจนะครับผมแล้วก็อ่าความรู้สึกของผมเลยก็คือว่ามันซีซั่นขี้ผึ้งซีซั่นนี้มันดูจะยาวเกินไปหน่อยในความคิดผมนะผมว่าปกติแล้ว Grand Champion League เองเนี่ยมันควรจะตัดจบสักประมาณอ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันควรจะตัดจบสักประมาณสักซีซั่นที่เจ็ดแล้วก็เริ่มตัดเข้าสู่อ่าซีซั่นใหม่เลยแต่เนื่องจากว่ามีการ collab เกิดขึ้นในเกมนะครับผมก็เลยทำให้อ่าซีซั่นมันเลยโดนเลื่อนมาเรื่อยๆจนเป็นแบบที่เห็นนะครับผมก็นี่คือเหตุผลนะผมที่ผมไม่ได้เล่นนะอ่าแล้วก็ตอนนี้ผมก็มีข่าวร้ายอีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือมือถือผมเนี่ยพังนะครับผมทำให้ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยต้องอ่ามาเล่นผ่าน emulator แทนนะผมนะตอนนี้ที่ผมกำลังถ่ายอยู่นะตอนนี้นะโอเคก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับเนื้อหาของคลิปนี้นะผมก็ในรอบคัดเลือกนะครับผมก็จะมากับอ่าคุกกี้จอมโจรแล้วก็คุกกี้ซอสพริกนะครับผมสำหรับสัตว์เลี้ยงแล้วก็สมบัติก็จะล็อกตายนะครับผมส่วนพรแคนดี้นั้นก็จะเป็นเยลลี่ทั้งหมดทั้งสองผัดนะครับผมส่วนวิธีการเล่นนั้นผมจะเป็นอย่างไรครับผมก็ขออธิบายก่อนเลยแล้วกันว่าวิธีการเล่นเนี่ยจะต้องคอยจำจุดในการกดระเบิดเลมอนให้แม่นๆนะครับผมว่ากดจุดไหนถึงจะคุ้มเพราะว่าสี่ขวางบางอันเนี่ยจะมีเยลลี่เหรียญออกมาซึ่งในอรอบนี้คะแนนเนี่ยมันจะ buff เยลลี่เหรียญด้วยนะครับผมโอเคเราไปดูแล้วกันว่าเล่นอย่างไรนะฮะผมเริ่มต้นมาก็ผมก็เก็บลูกไฟอย่างรวดเร็วนะแล้วก็พยายามใช้ skill ของคุกกี้เนี่ยให้ตรงกับจังหวะของสีขวานโดยไม่ให้ทับ stat กันไอ้ตรงนี้ก็ผมก็เก็บตามปกติไปนะฮะตรงนี้จะยังไม่มีอะไรนะครับผมเดี๋ยวรอบต่อไปเนี่ยจะเริ่มมีอะไรพูดหน่อยละตรงจุดนี้ครับผมให้กดตรงเหรียญเงินเหรียญที่สี่นะทำลายข้างหน้าแล้วก็ทุบตรงนี้ครับผมทุบให้หมดเลยข้างหน้านี้ส่วนตรงนี้ทุบแบบนี้ฮะมันจะได้ทั้งสองอัน ก็ด่านแรกจบแบบนี้นะผม เดี๋ยวเราไปว่ากันต่อในด่านต่อไปนะผม อ่า ตรงนี้อย่าโดดสองสเต็ปนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะข้าม ตรงนี้ผมให้เรากด เอ่อ ตรงแถวๆตรงกลางหลุมนะครับผม ตรงนี้ครับผม ทุบแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เช่นกัน ทุบเหมือนกัน ตรงนี้ก็เก็บแบบนี้ไปครับผม ก็เอาเยลลี่ให้เยอะๆ จุดต่อไปครับผมกดระเบิดไดนาไมต์ตรงนี้นะ แล้วก็ทุบข้างหน้า แล้วก็ทุบแบบนี้ครับผม ทุบไปถึงแท่นอันที่สองนะ แล้วก็ทุบ แล้วก็ทุบปิดท้ายแบบนี้ไปครับผม ก็จบแล้วผัดแรกประมาณนี้ อย่าลืมกระโดดอยู่ด้วยล่ะ เดี๋ยวจะระยะไม่ถึงซะก่อน จะระยะมันจะเรียกว่าไม่เหมาะ ไม่ไกลสัก มันจะ เอ่อ ขออภัยครับ เอ่อ ลิ้นพันหมดแล้ว เอ่อ มันจะเรียกว่า อืม ไม่ถึงเยลลี่เหรียญที่มาจากสมบัตินะครับผม อ่ะ พูดอย่างนี้แล้วกันนะฮะ ส่วนข้างหน้าครับผม พอเข้ารถไฟปุ๊บ ก็กดเลยระเบิด ตรงนี้มันจะมีจุดกดทั้งหมด สาม จุดด้วยกันนะในด่านนี้นะครับผม ที่จะต้องจำตรงนี้ครับผม พอถึงจุดที่จะหมอบปุ๊บให้กดเลยฮะ แล้วก็ตรงจุดนี้กดทันทีครับผม เมื่อระเบิดไดนาไมต์ทำมาเมื่อไหร่ปุ๊บก็กดเลย มันจะได้โดนทั้งสองอันแบบนี้ครับผม ก็จะจบแล้วนะ แค่นี้แหละนะครับผม ส่วนจุดนี้สำคัญมากๆครับผมในด่านนี้ก็คือว่าถ้าเราเก็บเยลลี่เหรียญมาแม่นมากเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะมีโอกาสแล้วผมได้เก็บเยลลี่เหรียญจากสมบัติอันสุดท้ายได้แบบพอดิบพอดีเลยครับผม ก็อันนี้ก็พยายามถึงได้บอกว่าต้องกระโดดยื้อด้วยครับผมให้ไกลที่สุดนะในตรงนี้ อันนี้ก็เก็บได้เรียกว่าพอดีเลย แล้วก็จบตรงแบบนี้ครับผมก็ เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านนะครับผมก็โอเคครับผมก็ในคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็ขออภัยด้วยที่หากว่าผมพูดอะไรแล้วมันติดขัดติดขัดนะผมเพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยได้มาทำคลิปแล้วพูดสักเท่าไหร่นะผมโอเคก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ